นิยายแปลต่างประเทศตอนที่ หกสิบแปด เมืองลีโด ประเทศอิตาลี เอเบลตัดสินใจไม่ขึ้นเรือสำราญ เขาเตร็ดเตร่อยู่ที่ท่าเรือมองดูนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลโดนต้อนขึ้นเรือราวกับฝูงวัวที่ถูกต้อนไปฆ่า ตอนนี้เอเบลมีเงินทองเป็นภูเขาเลากา เขาสามารถซ่อนตัวในโรงแรมระดับห้าดาว ซึ่งให้ความปลอดภัยได้พอๆกับการแอบปะปนขึ้นเรือท่องเที่ยว เมื่อตัดสินใจได้แล้วเอเบลจึงออกเดินทาง เขาไม่ได้ย้อนกลับไปที่เวนิส แต่ขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปยังลีโด เกาะรูปร่างเรียวยาวขนาดแปดไมล์ที่อยู่ทางตอนใต้ของเวนิส และเป็นกันชนระหว่างเวนิสกับทะเล ถึงจะมีใครตามตัวเอเบลมาถึงเวนิส คนคนนั้นคงไม่คิดว่าชายชาวเยอรมันจะพักผ่อนอย่างสบายใจเฉิบที่โรงแรมเบนของเมืองลิโด เอเบลใช้เวลาวันเสาร์และวันอาทิตย์เดินเล่นไปตามหาดทรายอันสวยงาม อากาศเดือนตุลาคมอบอุ่นและกำลังสบาย เขาคิดอย่างรื่นรมย์ว่าจะซื้อบ้านพักตากอากาศที่ไหนดี ตอนนี้เอเบลรู้แล้วว่าแรปยังไม่ตาย การลอบสังหารประสบความล้มเหลว และราชิตต้องพยายามไล่ล่าเขาจนถึงที่สุด เอเบลจะละทิ้งทรัพย์สมบัติทุกอย่าง จากนั้นจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยชื่อใหม่ เหมือนที่เขาเคยทำตอนอพยพไปออสเตรียเมื่อสิบสองปีก่อน บางทีเขาอาจจะเก็บชื่อนี้ไว้แล้วค่อยจัดการกับคนกับของที่เหลือ ตอนนี้เอเบลมีเงินกว่าสิบเอ็ดล้านดอลลาร์ และคงได้มาเพิ่มอีกประมาณหนึ่งล้าน หลังจากขายอพาร์ตเมนต์สองแห่ง และอสังหาริมทรัพย์ที่เหลือ อดีตสายลับเยอรมนีตัดสินใจเก็บเงินของซาอีดไว้เช่นเดียวกับที่พวกมือสังหารและเก็บเงินของเขาไว้ เอเบลไม่รู้จะตามตัวพวกนั้นเจอได้อย่างไรและไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจของเขาจะถูกต้องหรือเปล่า พวกนั้นรู้เรื่องราวของเอเบลดีกว่าที่เขามี มีข้อมูลของสองคนนั้นซะอีก อีกทั้งชายหนุ่มยังเคยเตือนไว้ด้วยว่าจะกลับมาสังหารเอเบลทันที หากคิดขุดคุ้ยหาชื่อแซ่ที่แท้จริงของพวกเขา เอเบลไม่อยากคิดถึงลมหายใจร้อนผ่าวที่ต้นคออีกแล้ว เขาตัดสินใจปล่อยสองคนนั้นไป ช่างเงินหกล้านดอลลาร์ปะไร ในเมื่อซาอิดไม่ยอมรักษาข้อตกลงและเรียกเงินคืน ทั้ง ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ เอเบลก็ไม่จำเป็นต้องรักษาสัญญาเช่นกัน เรื่องแบบนี้ต้องตัวใครตัวมัน อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เอเบลตัดสินใจเช่นนี้ก็เนื่องมาจากความสัมพันธ์กับราชิดที่ย่ำแย่ลงทุกวัน เขารู้มาตั้งแต่ต้นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คงจบไม่สวย สิ่งสำคัญคือต้องปลีกตัวออกมาให้เหมาะเท่านั้นเอง เอเบลรู้สึกตัวมาพักใหญ่แล้วว่าในสายตาของเจ้าชายคนนั้น คนแบบเขาสามารถหาใครมาทดแทนเมื่อไหร่ก็ได้ ทันทีที่ราชิดรู้ข่าวว่าแรปยังไม่ตาย รับรองได้เลยว่าเจ้าชายต้องสั่งให้เทยิป มือขวาคนสนิทมาจัดการกับเขาแน่ และถึงจะส่งเงินของซาอิดกลับไปก็คงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือเก็บเงินเอาไว้แล้วหาทางเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอเบลไม่สนใจอพาร์ตเมนต์ทั้งสองแห่งอยู่แล้ว แต่อดีตสายลับค่อนข้างจะหวงแหนบ้านพักตากอากาศที่เชิงเขา บางทีเอเบลน่าจะเก็บมันไว้ก่อนแล้วรอดูสถานการณ์ เขาซื้อบ้านหลังนั้นผ่านทนายความและบริษัทหน้าฉาก โดยตั้งใจจะให้ที่นั่นเป็นสถานที่หลบภัยยามเกิดเรื่องยุ่งยาก แต่แล้ว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขากลับพาคนอย่างเปทรอฟไปที่นั่น ถึงตอนนี้เอเบลไม่คิดและไม่คิดอีกแล้วว่าบ้านพักกลางเทือกเขาหลังนั้นจะปลอดภัย แต่เขายังตัดใจขายไม่ลง โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลและมีสถานที่สวยงามอีกมากมาย แต่เอเบลพอใจยุโรปมากที่สุดโดยเฉพาะแถบสวิตเซอร์แลนด์ ตอนเหนือของอิตาลี ตอนใต้ของเยอรมนี ออสเตรเลีย และฝรั่งเศส หากว่ากันตามหลักเหตุผลแล้วพื้นที่แถบอเมริกาใต้อาจจะเหมาะสมกับการกบดานมากกว่า เพราะไม่มีปัญหาเรื่องการก่อการร้าย พวกกรมศุลกากร และด่านตรวจยังล้าหลัง ซึ่งเอเบลสามารถใช้หนังสือเดินทางปลอมเข้าประเทศได้อย่างสะดวก แต่ถึงกระนั้นเมืองอย่างริโอและเซาเปาโลก็ยังเต็มไปด้วยแหล่งเสื่อมโทรมและความยากไร้ เอเบลไม่ชอบภาพของความยากจน เขารังเกียจฝูงชน และต้องการความเรียบร้อย มีแบบแผน เขารังเกียจกลุ่มคนจำนวนมหาศาลที่สุมหัวกันอยู่อย่างไร้ระเบียบ พวกนั้นอัดแน่นกันอยู่ในห้องแถวซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ ขาดสุขอนามัยที่ดี ชาวบ้านคลอดลูกหัวปีท้ายปีราวกับหนูตามท่อน้ำยังไงอย่างนั้น ภาพต่างๆเหล่านี้ทำให้เอเบลรู้สึกขยะแขยง ถึงอเมริกาใต้จะเป็นดินแดนที่เหมาะสมที่สุดในการกบดานแต่เอเบลก็ยังถือ ถือดีเกินกว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่น เอเบลใคร่ครวญถึงวิธีรั้งอยู่ในยุโรป จนกระทั่งถึงวันจันทร์ อากาศอันอบอุ่นเมื่อสองวันก่อนเปิดทางให้ลมเย็นสบายจากแถบเอเดีย เอเดรียติกพัดเข้าสู่ฝั่ง เอเบลเดินอยู่ที่ชายหาดเพียงคนเดียว เขาเดินจากที่พักไปจนถึงด้านทิศใต้สุดของลิโด ซึ่งกินระยะทางประมาณสี่ไมล์ ความคิดที่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามและโฉมหน้าเริ่มฟังดูมีเหตุผลมากขึ้นทุกที ได้เวลาเปลี่ยนบทใหม่ในนิยายชีวิตของเขาแล้ว ที่ปารีส มิลาน และซูริก มีศัลยแพทย์ฝีมือเยี่ยมมากมาย เอเบลตั้งใจจะปรับโฉมหน้าเพียงเล็กน้อย อาจจะแค่ดึงคางสักหน่อยทำจมูกใหม่ และดึงหน้า เพื่อให้ดูหนุ่มขึ้น นอกจากนั้นต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่ทั้งหมด เอเบลแต่งกายแบบชนชั้นสูงของยุโรปมาถึง สิบสอง ปีเต็ม บางทีเขาน่าจะลองอะไรที่ทันสมัยสักหน่อย เผื่อจะมีหญิงสาวหันมาสนอกสนใจเขาบ้าง อดีตสายลับกลับมาถึงโรงแรมเบนในตอนบ่าย แล้วนั่งกินอาหารกลางวันในสวน เขาสั่งสลัดกับซุปถั่ว เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศมื้ออาหารสุดหรูที่เขากินติดต่อกันมาถึงห้าวันรวด เอเบลเชื่อว่าหากยังเอาใจปากเช่นนี้ต่อไปบุคลิกใหม่ของเขาไม่วายต้องกลายเป็นคนอ้วนแน่ อดีตสายลับเยอรมนีรู้จักนักปลอมแปลงเอกสารฝีมือดีที่เคยทำงานให้สตาซีมาก่อน แม้จะอายุเจ็ดสิบกว่าปี แต่เขาก็ยังไล่ตามเทคโนโลยีใหม่ๆในสายงานของตัวเองอยู่เสมอ ปัจจุบันชายผู้นั้นเปิดร้านอยู่ในเวียนนา เมื่อกินซุปหมดถ้วยเอเบลก็ตกลงใจว่าจะไปทำศัลยกรรมพลาสติกและใช้เวลาพักฟื้นสักเดือน จากนั้นค่อยไปเยี่ยมเยือนเพื่อนเก่า เอเบลจะกลายเป็นคนใหม่ และหากปลอมแปลงประวัติส่วนตัวได้ดีพอ เขาอาจจะสามารถอยู่ในยุโรปต่อไปได้ บางทีอาจเป็นบริเวณตอนใต้ของฝรั่งเศสหรือโมนาโก พร้อมกับใช้ชีวิตอย่างหรูหราในสังคมชั้นสูง เอเบลเอเบลเช็ดมุมปากและถอนหายใจ เขามีเวลาและเงินทอง โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน มีสถานที่มากมายให้หายตัวไปได้ เอเบลสั่งคาปูชิโน่มาดื่มเมื่อบริกรเดินมาเก็บจานและสอบถามเมนูอาหารเพิ่มเติมจากเขา จากนั้นเอเบลก็ตัดสินใจที่จะตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเอง เขาเปิดเครื่อง พี ดี เอ แล้วใช้นิ้วโป้งกดแปะปลายไปตามปุ่มขนาดเล็ก เอเบลเข้าอินเทอร์เน็ตและเลือกรายชื่อจากเว็บไซต์ที่เข้าชมเป็นประจำรายชื่อธนาคารที่เอเบลใช้โอนเงินเรียงกันอยู่ในบรรทัดต้นๆ อดีตสายลับเลื่อนมาที่รายชื่อธนาคารแห่งแรกและคลิกเข้าไป ห้าวินาทีต่อมาเขาก็ใส่หมายเลขบัญชีและพาสเวิร์ดอันยืดยาวเพื่อเข้าไปตรวจสอบเงินในบัญชี สิ่งที่เห็นเล่นเอาเอเบลตะลึงงัน เขากระพริบตาถี่หัวใจเต้นรัวราวกับเพิ่งวิ่งแข่งมาหมาดๆ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เอเบลออกจากอินเทอร์เน็ตและเกือบจะโทรศัพท์ไปที่ธนาคารอยู่แล้วแต่ยั้งใจไว้ทัน เขาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอีกครั้งเพื่อตรวจสอบบัญชีอื่น ในใจได้แต่หวังว่าเจ้าคอมพิวเตอร์พกพาเครื่องนี้น่าจะทำงานได้เร็วกว่านี้อีกสักหน่อย ทันทีที่ตัวเลขเงินฝากในบัญชีสองที่สองปรากฏบนหน้าจอเขาก็ลุกพรวดจนเก้าอี้เหล็กหงายหลังลงไปกระแทกกับพื้นหินดังโครม บอยโรงแรมรีบวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เอเบลไม่สนใจ เขาเดินจ้ำพรวดกลับเข้าไปในโรงแรม ก่นด่าพัลวันจนเส้นเลือดที่หน้าผากเต้นตุบๆ เอเบลไล่ตรวจสอบบัญชีธนาคารแต่ละแห่งอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงห้องพัก เขาก็หลอกตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่าเงินในบัญชีทั้งห้าอันตรธานหายไปสิ้น เงินค่าเหนื่อยจำนวน สิบเอ็ด ล้านกลายเป็นอดีตไปเสียแล้ว เอเบลเดินงุ่นง่านไปมาอยู่ในห้องสวีทราคา หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อคืน เขากรีดร้องสุดเสียงก่อนจะค่อยๆควบคุมตัวเอง เอเบลต้องคิดอ่านให้รอบคอบ ต้องเกิดอะไรผิดพลาดสักอย่างและเขาต้องหาทางแก้ไข เอเบลรู้จักนายธนาคารที่เขาเปิดบัญชีด้วยเป็นการส่วนตัว เรื่องน่าจะเป็นว่าซาอิดเป็นคนขู่เข็ญธนาคารเหล่านี้ ว่าจะถอนเงินฝากหลายพันล้านดอลลาร์หากไม่ยอมยึดเงินในบัญชีของเอเบล ในกรณีนี้ธนาคารสวิสมักจะย้ายเงินในบัญชีออกไปก่อนและปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายจัดการเรื่องความขัดแย้งกันเองให้เสร็จสิ้น อดีตสายลับเยอรมนีโกรธแค้นจนแทบคลั่ง เขาวางแผนทุกขั้นตอนไว้อย่างรอบคอบแต่เจ้ามือสมัครเล่นอย่างซาอิดกลับมาแว้งกัดเขาจนได้ ถึงอย่างไรเอเบลก็ยังได้เปรียบซาอิดและราชิดเพราะเขาไม่ใช่บุคคลสำคัญ เขาเป็นจารชนมืออาชีพที่พร้อมจะหายตัวไปได้ทุกเมื่อ ซึ่งแตกต่างจากสองคนนั้น เอเบลเปิดตู้เซฟของห้องและหยิบโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมออกมา เขารีบกดหมายเลขห้องทำงานของราชิดในริยาด และทันทีที่ทางนั้นรับสายเอเบลก็บอกไปว่าตัวเองเป็นใคร และให้คนปลายสายไปตามตัวราชิดมาภายในเวลาสิบวินาที ไม่อย่างนั้นเขาจะวางสาย เอเบลรู้ว่าราชิดกำลังตามหาตัวเขาอยู่และเขาก็คิดถูก เพราะผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีเจ้าชายมูฮัมหมัดบินราชิดก็มาอยู่ที่ปลายสาย เป็นอย่างไรบ้างสหายข้า เจ้าหายไปไหนมา เรามีเรื่องต้องพูดกันอีกมากนะ ก็เออน่ะสิ เอเบลไม่เคยพูดกับนิก ไม่เคยพูดแบบนี้กับราชิดมาก่อน บอกซาอิดว่าเขามีเวลาโอนเงินกลับเข้ามาในบัญชีของข้า แค่ไม่เกินสิ้นวันทำการไม่อย่างนั้น มิชแรปต้องรู้แน่ว่าใครเป็นคนตั้งหัว ตั้งค่าหัวเขา ข้าเกรงว่าเจ้าจะตกข่าวนะ ราชิดพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เอเบลรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ล้อเล่น หมายความว่าไง ซาอิดเพิ่งโดนระเบิดตาย เมื่อไหร่ ชั่วโมงก่อน ที่ไหน หน้าที่ทำงาน ฝีมือใคร เจ้าคิดว่าใครล่ะ ข้าไม่รู้ เอเบลขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน มิชแรปยังไงล่ะ เอเบลหยุดกึก ไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้ แต่เกรงว่าจะเป็นเช่นนั้น เอเบลรู้สึกปวดไมเกรนตุบๆ เขาเริ่มเดินงุนง่านไปมาในห้อง สายตาจับจ้องอยู่ที่พื้น ข้าต้องการเงินคืน เขาโพล่งออกมา ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดถึงเรื่องอะไร เงินสิบเอ็ดล้านดอลลาร์ที่ซาอีดว่าจ้างให้แรป ให้ข้าแรปไงล่ะ แต่แรปยังไม่ตาย ข้าไม่สน สัญญามีอยู่ว่าข้าจะเก็บเงินมัดจำเอาไว้ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าซาอีดตายไปแล้ว แกก็ต้องเป็นคนส่งเงินมา มาที่ริยาดสิ แล้วเราค่อยคุยกัน ราชิด ข้าไม่ใช่ไอ้งั่งนะ รับรองว่าข้าจะไม่กลับไปเหยียบซาอุอีกเป็นอันขาด เอเบลไม่เคยเสียมารยาทขนาดนี้กับเจ้าชายมาก่อน ทุกที เขาจะพูดแค่ฝ่าบาทอย่างโน้นฝ่าบาทอย่างนี้ ถ้างั้นก็มาที่สเปนสิ ข้ากำลังจะเดินทางไปที่แกรนาดา เราจะได้เจรจาเรื่องเงินกัน จากนั้นค่อยหาวิธีจัดการกับแรป ไม่ เอเบลพูดอย่างหนักแน่น แกต้องจ่ายค่าสิบเอ็ดล้านดอลลาร์ก่อนห้าโมงเย็นของซูริก ไม่อย่างนั้นข้าจะบอกแรปว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นแผนการของแก เจ้าชายเงียบไปนานกว่าจะตอบ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ เราสองคนร่วมมือกันได้นะ ถ้าเจ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกแรปเจ้าเองก็ไม่รอดเหมือนกัน อาจจะใช่แต่ข้าน่ะยังไงก็ได้อยู่แล้ว จะหายตัวไปไหนก็ทำได้สบายปรื๋อ แต่แกเป็นถึงเจ้าชายมูฮัมหมัดบินราชิด ผู้ทรงอำนาจและร่ำรวยเงินทอง เอเบลทำเสียงเย้ยหยัน แรปไม่ต้องเสียเวลาก็หาแกเจอ แต่กับข้าน่ะรับรองว่ายาก นี่เออริส คิดหน่อยนะว่ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้าคงไม่อยากเป็นศัตรูกับข้าหรอกนะ แกก็คงไม่อยากจบชีวิตแบบเดียวกับซาอิดสหายรักเหมือนกัน จ่ายข้ามา สิบเอ็ด ล้านก่อนห้าโมงเย็น ไม่งั้นเรื่องทั้งหมดต้องถึงหูแรปอย่างแน่นอน ข้าจะส่งวิดีโอโอนเงินไปให้เลขา ขอเป็นห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ข้าอาจจะร่ำรวยแต่ไม่ได้ใช้สอยคล่องเหมือนซาอิดหรอกนะ ขอเวลากันบ้างสิ ถ้างั้นก็เที่ยงวันพรุ่งนี้แกมีเวลาแค่นี้แหละ เอเบลกดปุ่มวางสายและโยนโทรศัพท์ลงบนเตียง เขาใช้สองมือกุมหลังคอ ขณะเดินไปเดินมารอบห้องก่อนจะคว้ากระเป๋าเดินทาง เอเบลต้องรีบหน่อยแล้ว เขาต้องการเงินสดแต่ก็เชื่อเชื่อใจธนาคารไม่ได้อีกต่อไป อดีตสายลับต้องกลับไปที่บ้านพักเชิงเขา เขามีเงินเกือบห้าแสนละ ห้าแสนดอลลาร์เก็บไว้ในเซฟที่นั่น อย่างน้อยก็เพียงพอเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมพลาสติก และซื้อบัตรประจำตัวชุดใหม่ เอเบลหวังว่าราชิตจะส่งเงินมาให้ เพราะหมอนั่นคงไม่อยากใช้เวลาทั้งชีวิตที่เหลืออยู่นั่งเสียวสันหลังว่ามิชแรปจะมาเยี่ยมเยือนเมื่อไหร่ จบแล้วนะคะ ตอนที่หกสิบแปด แล้วพบกันในตอนที่หกสิบเก้า สวัสดีค่ะ